戦だからな。誰かがマグマ倒しゃ勝ちなんだよ。
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามป่ะ น้ำลมพัด เอาออกสักหน่อยดิ เอา <coughs> ไอ้เหี้ยอันตายแล้วตายแล้ว ได้ไหมวะ แปดสิบสองบาทเด้อ แปดสิบสาม no no way no way ขายไม่ หรือเศษสตังค์ไปอันเล่นเคาน์เตอร์แล้วอันตังค์หมด ซื้อมากรณีรู้ตัวฮะโอ้ย พักสักหน่อยพออันนี้ไหม ไหน เจริญไม่กองเก่าด้วย เปิดและเปิดลอยๆแรนดอมได้ เปิดเกมเป็นเก้า โอ้ ดูสกินดิ งั้นเอาไปขายเตรียมตัวไปขายได้ทุนเสริมไหมวะเนี่ย โอ้ยลายอะไรเนี่ย โอ้ยลายลายขึ้นสนิมไฟโอ้ ลายในเมืองใหญ่ ติดก๊อกโอ้ย โนวา โอ้ยโนวาก็อันเหมือน ไปใส่เครื่องบินสไตล์อเมริกันจ๋า ลายทหาร แบบอยู่เขตทะเลทรายมันมีเสื้อใส่ เดี๋ยว พอได้หรอวะ เยอรมัน โอ้ แม่งนึกว่า ซีแกนเทปออโต้แซนเดียแก๊งบาลาดแก๊งม่วงอะไรสักอย่างนั่นน่ะ โอ้ อียิปต์จ๋าหรือยุคกรีกวะเนี่ย ยุคกลางโอ้ โอ้ สะเอออะไรเนี่ยไม่ได้กินเลยเลย สมองตุบๆแล้วกินรับสารอาหารก็พอช่วยเลย ดื่มน้ำแล้วหายใจสบายฮะเออ แม่งออกมากลางทางดีนะตาใจดีไปบ่อย จนเกินปีอันประสบการณ์รู้ตัวไม่เคย อดีตนานหนังเก่า พอคิดนะ ไม่ยากมาก คิดนานเลย อืม สวัสดแอฟริกา โอ้โห แก๊งสเตอร์จ้าแล้วเนี่ย ตังหมดตัวแล้ว ขาย Grenade Launcher Team Fortress ทู โอ้ย ขอได้ยากนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอออะไรเนี่ย อะไร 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 โอ้ย สัตว์เอ้ย ขายได้ทุนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อันจับมันงั้นๆน่ะ โอ้ เงินเหลือกู โอ้ย ขายได้กี่บาทวะเนี่ย เติมร้อยห้าสิบตอนซื้อ ดี แอล ซี Payday สอง โอ้ไอ้เหี้ย พ่อมึงไอ้สัตว์เศษบาทไอ้เหี้ย ยิงลอยๆที่ไอ้เหี้ย รีโวเวอร์จ๋าเนี่ย โอ้ยเล่นประชดหน่อยลอยหวยหลับไปเนี่ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแปดสิบบาทกู กูไม่ถูกฉละ ไม่ถูกโฉลกกับตัวเกมนี้เลย อดีตนานเอิม โอ้โห โอ้ยหวยหลับไหมเนี่ย อ่ะ เล่นสักตาดูดิ ขอไม่เพลินแล้ววะ โอ้โห อะไรวะ โอ้ย ขายคิว Grenade Launcher สี่ร้อย มาตายรีวอลเวอร์ ถือพอได้ไหมเนี่ย หรือมันอินบ่อยเนี่ย ไปเล่นคาร์บอยมันไม่เหมือนอดีตนาน กดแล้วมันช้า กดแล้วช้า ยิงต่อเนื่องให้มัน เออ ไม่ได้หรอก วาวคอร์ปอเรชั่นเนาะ เออ เจริญไอ้เหี้ย เสียดายแปดสิบบาทเว้ย แรนดอมมาแม่งไม่รุ่งอะไรเลย อืม อุดหนุนพอประมาณนิดเดียวไม่ได้ อัน เออ แต่ก่อนถ้ามันไม่ซื้อรู้ตัวอยากได้อัน หรือทำประชดชีวิต เออ พอให้คิดอะนะ อืม น้อยแบบ โหลดนานจังวะไอ้เหี้ย หายเหรอวะ เพื่อหาโชคดีลดราคาอันสำเร็จรูป มักกะโรนีลองดูดิ หิวน้ำไหมเนี่ยสักคำนะพอได้ไหม แบบครีมเย็นแห้งหมดชีสแล้วเนี่ย หรือผสมแป้งครีมวะ อืม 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 แรนดอมเซเวอร์เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวหลบเลยนะ อ้าว ลอยได้สักตัวนะวะ อ้าวโปรไฟล์ขึ้นแล้วเหรอวะเห็น เออโนบราอะไรสักอย่างนะ อดีตนานน้อยคิดเหรอวะ เข้ากินมาเกิน ไปดูแล้วน่าเบื่อมาก อุดหนุนเอาตังไปลอยๆเนี่ยโดเนท การตลาด รีวอลเวอร์มา โอเคปลดกดปืนได้เนอะโอเค ปรับสูตรแล้วใช่ไหมเนี่ย เน้นให้ตายเลย หายิงโง่ๆก็โดนด้วยไป วู้ฮู้ นึกว่าจะเบาะ โอ้ เฮ้ยยิงจนเพลิน ยิงออกช้าหน่อยกดลังเพลิงเนี่ย ยิงล่วงหน้าไม่ไม่ work อย่าจำ พี ดี สองมาเคาน์เตอร์นี่โอ้โห <laughs> นะ โอเค ใกล้ๆสไตล์คาร์บอยจานี่ดิ ได้อันดับสามไหมเนี่ยเหี้ย โอ้ กับ นิดเดียวเองโอ้เทะสามสาม เทพปืนพกกูเทพตรงไหนวะเหี้ยพอยิงประมาณเลยเหี้ย โอ้ย เซ็นเซอร์พอบางๆโอ้โหคิดอะไรวะเนี่ยเอาโอเคโอเค